สวัสดีคับเอาละครับพี่น้องของเพื่อนผู้รักความก้าวหน้าความยั่งยืนด้านการเกษตรวันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนครับยังอยู่ที่หมู่6บ้านทุ่งยายเพงตำบลปัทถวีอเภอมะขามจังหวัดจันทบุรีเพื่อจะมาติดตามผลการทำงานของคู่หูมัสจรรันรเวอร์แพนเวอร์แพนคอนเทสานเพราะว่าที่นี่ครับเขามีที่อยู่12ไร่แล้วมีต้นทุเรียนหมอนทองกำลังให้ผลผลิต แล้วไปให้เขาเช่ากว่า300ต้นเขาเช่า3มปีเขาเรียกว่าระดมนะครับทั้งสารนูน่นสารนี่ใส่ไปเพื่อจะได้ผลผลิตเต็มที่เต็มเม็ดเต็มหน่วยพอเจ้าของสวนตัวจริงมารับคืนหลังจากเช่าไป3มปีปรากฏว่าพูดมาคำํำนึงว่าเจ๊อยากตายเพราะว่าต้นทุเรียนเหมือนจะตายไปพร้อมกับเจ๊ชีวิตเจ๊เป็นอย่างไรนั้นวันนี้ผมมาอยู่กับที่ปรึกษาด้านผลิตภัณฑ์การเกษตร วัวแพนวัวแพนกระตันและหญิงกเกษตรพี่อุย๋ยพร้อมทั้งเจ้าของสวนอยู่ที่นี่แล้วครับสวัสดีท่างสองท่านครับค่ะพี่อุ๋ยช่วยแนะนําตัวสักนิดนึงครับค่ะอุ๋ยนะคะนิสารัดชื้นชุ่มค่ะครับผมและนี่คือเจ้าของสวนที่บอกว่าเจอยากตายสวัสดีครับ <laughs> ช่วยแนะนําชื่อให้ผมได้รับทราบด้ยครับชื่อแหม่มจ้าวิพันธ์นกเพศจ้าครับผมถามที่พี่อุ๋ยเลยทําไมาวันนี้พี่อุ๋ยในฐานะที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ วาแผนวแผนกระสานถึงพาผมมาที่ส่วนนี้ครับคือว่าเกิดความภูมิใจค่ะพอมาเห็นความแตกต่างตั้งแต่ก่อนใช้กับหลังใช้แล้วเลยอยากจะมาให้ทุกคนได้ดูความแตกต่างอะค่ะตอนนั้นแบบว่าใบไม่เหลือเลยค่ะหลากไม่เดินต้นเน่าพร้อมที่จะตายอะค่ะใครมาเห็นก็แม่โคตีเถอะ แม่โครตีเธอแม่มุกไม่แมคตีเธอคือโค่นทั้งสวนให้หมดเลยใช่ค่ะโค่นทิ้งเลยค่ะเอาละครับพี่อุ๋ยได้เกิดมาแล้วนะครับว่าพี่อุ๋ยเข้ามาดูแลในตอนนั้นไปถามพี่แม่มพี่แม่มครับมันเป็นยังไงครับเล่าผมฟังที่ว่าทําไมสิบสองไร่สามร้อยต้นเราไปให้เขาเช่าทําไมครับนยังไงทําไมไหวใช่ค่ะคนเดียวทําไม่ไหวก็เลยว่าเออให้ให้เขาเช่าก็หวังว่าแบบเนาะเขาจะดูแลให้เราดีอ่ะแต่มันก็ไม่ใช่ไง สิขาดหมายความว่าสวนนี้เราทําคนเดียวใช่ค่ะแล้วเราก็บ่นว่าเหนื่อยเขาก็เลยมาขอเช่าจากเราใช่สิบสองไร่สามร้อยต้นใช่ทุเรียนพันอะไรครับหมอนทองจ้ะหมอนทองนะครับค่ะตอนนั้นที่เขาเช่านั้นมันหมายความว่าเขาก็เข้ามาทําแล้วก็เก็บผลผลิตเองใช่จ่ายเป็นยังไงครับจ่ายเป็นรายปีจ้ะตั้งแต่ปีไหนครับสองพันร้อยหกสิบสองหกสิบสองแล้วก็ผมถามตรงๆนะพี่แม่ มันยังไงครับพอหลังจากเขาเช่านั้นระหว่างที่เช่าน่ะเขาทายังไงกับสวนเราบ้างสารลงสารด้วยอะไรแบบนี้ฉลบสารไม่รู้ว่าเขาล้างสารให้เราไหมมันต้นมันก็เลยแบบเป็นแบบนี้ค่ะอย่างที่เห็นต้นแบบจะโซมอะไรเงี้ยเราก็ต้องมาบุกเบิกใหม่พอหลังจากสามปีเขาทําอย่างนั้นใส่สารอัดสารใช่อัดสารเลยคะอัดสาร,ร<ะ>ทำสารฉบสารอะไรต่างๆใช่ใช่เอาจนที่เรียกกันว่าเอาแต่ผลผลิตแต่ไม่ได้สนใจว่าต้นจะเป็นยังไงใช่แต่พอพี่แมมมาดูปุ๊บ ปี 62, 6, องสสี่พี่แหม่มเริ่มเข้ามาทำเองเพราะหมดสัญญาแล้วใช่ตอนนั้นเห็นต้นไม้เราเป็นไงครับก็มันก็โซมอะค่ะไม่มีใบเลยคือใบไม่มีอะไม่มีคือนับไม่ได้คอนะทัใช่รู้จะนับไปตรงไหนต้นโซมต้นเน่าอะไรเงี้ยลักษณะกิ่งก้านเป็นไงครับกิ่งก็จะเป็นแบบกิ่งตายกิ่งตายใช่มีกิ่งตายตายยอดบ้างแล้วก็ที่เห็นว่ามันถ้าพอต้นไม้ที่มันสมบูรณ์ไม่มีใบนี่ลักษณะมันคือเหมือนก้านทูบเนาะชขึ้นมาเป็นอย่างนั้นเยอะมัครบ เยอะทั้งสวนเลยค่ะทั้งสวนเลยใช่ค่ะก็คิดว่าต้องควรทิ้งแล้วแหละหรอครับใช่ก็ทําใจแล้วคือแบบมีแต่คนเห็นมแล้วก็บอกว่าต้องควรทิ้งแล้วแหละบุกเบิกใหม่อะไรเงี้ยแล้วทุเรียนเราอายุกี่ปีครับเนี่ยสิบประมาณสิบแปดสิบแปดปีโอ้โหสิบแปดปีทําของเราได้โสมถูกไหมครับใช่คำว่าโสมก็คือว่าไม่เหลือใบเป็นก้านทูบมีกิ่งหักิงรบางต้นก็ตายเลยตายแล้วก็ไม่ได้ซ่อมให้เรานะเราต้องซ่อมเองอะไรครับใช่ แล้วพี่แหม่มทํำยังไงครับหลังจากนั้นเจอใครพี่อุ๋ยเข้ามาเจอตอนไหนครับมาเจอช่วงแรกที่เขาเริ่มเข้ามาทําสวนเองค่ะแนะนําเขาเขาก็บอกเดี๋ยวลองตัวนั้นก่อนตัวนี้ก่อนพอจนไม่ไหวจริงๆก็บอกเจะแมมร้องเออพ่อนลงโคนพ่นโคนช่วยหนูบอกว่าถ้าเกิดว่าพ่นแล้วรัดนะ,ะดีกว่า ปลูกใหม่เพราะต้องไปเริ่มใหม่ครับแต่อันนี้คือแบบว่าต้นเราโตแล้วถ้าเกิดว่าฟื้นได้คือจะดีกว่าค่ะจะเร็วกว่าอพี่แม่ถามจริงๆตอนนั้นนะ่ะพี่อุ๋ยก็เข้ามานะ่ะเชื่อเขาไหมเชื่อเชื่อเขาเลยเพราะว่าไม่มีอะไรจะเสียแล้วไงคือลองมีอะไรก็คือลองเพราะว่าก็คิดอยู่แล้วว่าคือมันมันคือตายอ่ะใช่มันมันต้องตายก็เลยว่าเอาลองดูเพราะว่ามันไม่มีอะไรจะเสียแล้วเนาะถ้าฟื้นก็ฟื้นทําไปฟื้นก็ตายาก็แค่นั้น เราก็คิดแบบนั้นเองคำว่าไม่มีอะไรจะเสียนี่หมายวามว่าเราตั<อ>ดใจไปแล้วลองอะไรมาทุกอย่างแล้วมันก็ไม่ดีดีขึ้นอ่ะใช่เหมือนว่าเราก็ใช้ยาตัวนั้นตัวนี้มาเหมือนคนบอกคนนั้นบอกว่าดีใช่ป่ะเราใช้มันก็ไม่ได้ดีขึ้นไงพอใช่พออุ๋ยมาเสนอเราก็เลยอ่ะเปิดใจลองเปิดใจลองใช่ค่ะแล้วพี่แหม่มทาคาว่าทําสวนเนี่ยเรามีลูกมือมีลูกน้องมีลูกจ้างอะไรไมไม่ค่ะคนเดียวเลยนี่พี่แหม่มคนเดียวเลยคนเดียวค่ะ ดูแลสวนจัดการสวนด้วยตัวเองใช่ค่ะไม่มีลูกมือไม่มีใครช่วยเลยไม่มีค่ะสามร้อยต้นแล้ววิธีการตอนนั้นที่พอมันพี่อุ๋ยแนะนําแล้วพี่แมมทำอย่างไรครับกับผลิตภัณฑ์คู่หูนี้ก็ครั้งแรกเลยก็มาใช้ลงดินก่อนเลยพ่นลงดินใช่ค่ะพ่นลงดินอัตราส่วนยังไงครับตอนนั้นที่ใส่ก็หนึ่งพันถังพันลิตร,รก็ใส่เนี่ยสองสองขวด สองขวดใส่สองชุดสองชุดค่ะอสองขวดสองซองใช่สองขวดใช่ใส่คือสองชุดนั่นเองนะครับแล้วก็ทั้งสามร้อยต้นเนี่ยเราใช้ไปกี่ชุดครับอ่าพ่นสองพันลิตรค่ะสองพันลิตรก็ใช้สี่ชุดสี่ชุดใช่ทั้งสามร้อยต้นใช่สองพันลิตรแล้วก็วิธีการอะเราระยะห่างกันกี่วันก็หนึ่งเดือนพ่นอีกครั้งหนึ่งพ่นครั้งละสามสิบวันพ่นทีใช่ จะบอกว่าคือหนูใช้เองเพราะว่าไม่ไหวมันแล้วแต่กําลังเราคือถ้าเราเหนื่อยก็ไม่ทำไงผมเข้าใจแล้ะทีแรกก็แนะนําว่าให้ใช้อาทิตย์หนึ่งสักสาครั้งอะค่ะพ่นลงดินสักสาครั้งอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์หนึ่งแต่ตอนนี้ว่าพี่เขาทําเองอะค่ะเขาพ่นเองไม่ไหวทําคนเดียวและยัง,งจะมาพ่านใบอีกพ่นกิ่งอีกคือว่ากว่าจะชนรอบได้พ่น โคนอีกรอบนึงค่ะอ๋อก็หมายความว่าไอ้ใบกิ่งเราก็พ่นด้วยใช่พ่นหมดเลยทั้งต้นแล้วใบกิ่งกิ่งน้นเราพ่นพ่นพร้อมกันกับลงดินด้วยไม่ไม่ไม่ค่ะคนคนละอัตราค่ะอัตราอ้าวละใช่ค่ะพอพ่นลงดินเนี่ยสามสิบวันครั้งถูกไหมครับสามสิบวันครั้งสามสิบวันครั้งที่เราพ่นลงดินอัดลงดินสองครั้งสองครั้งใช่ไหมครับเดือนหนึ่งครั้งหนึ่งที่ใส่ลงดินใช่แต่พ่นแค่สองครั้งสองครั้งลงดินแค่สองครั้งใช่ถูกไหมครับ แล้วตรงใบละครับที่เราจะให้มันใบมันใบก็สิบวันสิบสองวันอย่างช้าสุดก็สิบห้าวันสิบวันสิบสองวันสิบห้าวันช้าสุดใช่สิบห้าวันคือช้าสุดตมล่ราเราคนเดียวใช่ตรงนั้นใช้อัตราส่วนยังไงครับก็หนึ่งพันลิตรก็ใช้หนึ่งชุดหนึ่งพันลิตรใช้หนึ่งชุดใช่ค่ะทั้งหมดเนี่ยเวลาต่อสิบวันนะเราใช้ก็พ่นสองพันลิตรสองพันลิตรค่ะอ๋อดังนั้นก็ให้เห็นว่าสิ่งหนึ่งที่เราทําก็คือทําทั้งดินด้วย ทำทั้งบนต้นด้วยใช่แล้วก็ฉีดต้นฉีดกิ่งฉีดหมดเลยท้องกิ่งอะไรเงี้ยฉีดหมดเลยค่ะพี่เริ่มทําครั้งนั้นที่รู้จักกับพี่อุ๋ยเริ่มทําครั้งแรกหลังจากเอาสวนคืนมาจากการเช่าแล้วเมื่อเดือนอะไรครับก็น่าจะเดือนมิถุนาพฤษภามิถุนาน่าจะมิถุนามิถุนาสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ใช่เขาเก็บของเสร็จเราก็เอาคืนเลยปัจจุบันนี้เดือนเมษายนปลายเดือนแล้วนะครับพี่อุ๋ยเห็นการเปลี่ยนแปลงยังไงต้องเริ่มใช้ครั้งแรกกี่เดือนถึงรู้ว่า สวนของเรากลับมาแล้วเว้ยอะไรเงี้ยครับอ๋อก็เออพศจิกาน่าจะอยู่ประมาณนั้นพศจิกาเราเห็นละใช่คือใบมาแล้วเราเอ่อพ่นดอกมันก็ออกอะไรเงี้ยคือถ้าใบมีอ่ะดอกมันก็มาโอเอ,อต่อถ้าถ้าสมมุติว่ามันไม่มีใบเะนาะมันก็ออกดอกยากครับอืมก็นี่พอเรื่งพศจิกาเห็นผลเริ่มมิถุนา,นาถูกไหมครับมิถุนากรกฎาสิงหา กันยาตุลาพฤศจิกาที่เห็นชัดเจนเลยใช่ก็ใช้ระยะประมาณสี่ห้าเดือนก็เริ่มจะรู้ว่าเฮ้ยที่ทําไปนะมันได้ผลใช่ได้ได้สิ่งที่เห็นกลับมาคือใบนะครับลักษณะของใบที่ออกมานี่เป็นยังไงครับก็จะไปเขียวใบใหญ่เขียวใหญ่ใช่จากแต่ก่อนใบเรียวๆเล็กๆใบสนิมเออเป็นใบสนิมด้วยหรอใช่สนิมทั้งสวนเลยโอ้โหนี่มันไม่ใช่ธรรมดาแล้วนะใช่ครับมันมีใบสนิมด้วยแล้วก็ ไม่มีใบด้วยแล้วใบที่เกิดมาเป็นใบสนิมอีกขอโทษต้นจะเอาอาหารจากไหนมามันปรุงอาหารไม่ได้อยู่แล้วถูกไหมครับก็หมายความว่าใบสนิมเป็นไงครับมันมีโรคอะไรบ้างตอนนั้นที่เราเข้ามาดูโอ้มันก็ที่เห็นเห็นเป็นหลักๆก็คือใบสนิมอะใบสนิมนี่หลักเลยใช่แล้วก็ก้านทูบอะที่เห็นยังชัดก้านทูบไม่เกี่ยวกับใบเลยนะใช่ส่วนลาต้นแล้ครับมันมีลาต้นนีนเน่าเน่าค่ะเสียหายใช่ค่ะ เอาละครับใบสนิมแก้ไขได้ใช่ค่ะหลังจากเดือนพิจิกาเห็นแล้วว่าใบสนิมหายไปก้านทูบหายไปในเดือนพิจิกาหลังจากใช้มาสี่สาห้าเดือนใช่ค่ะและพวกท็อปอะไรต่างๆที่เปลือกที่มาเสียหายแล้วครับท็อปคือท็อปที่ลูกรือที่ต้นที่ต้นนะที่ต้นก็มันมันก็หายนะคะเนี่ยเป็นอย่างที่เห็นนะอย่างนั้นเนี่ยค่ะแห้งหายเออเนี่ยมันแห้งก็หายหายค่ะเห็นชัดขึ้นใช่ไม่ต้องทายาเลยเอาแล้วขู่ต้นขู่ต้นหน่อยก็ พ่นจีเลยพ่นจีเลยอันนี้อย่างเงี้ยพ่นสามครั้งพ่นสามครั้งใช่สามสามครั้งครั้งละกท่หร่ฮะครั้งละกี่ก็เวลาเราพ่นลูกอะพ่นลูกเราก็พ่นลงไปด้วยใช่ค่ะเพราะเวลาพ่นลูกก็ใส่ลงไปไงใส่ลูกเราก็พ่นด้วยใช่ค่ะคือผลพลอยไดอะค่ะจากรักษาต้นรักษากิ่งแล้วก็ใช้สูตรเดียวก็เปิดตาดอกเพราะบอกว่าจะแม่มใบมาแล้วลองเปิดตาดอกสิเดี๋ยวเผื่อได้ลูกครับเขาก็ลองพ่นนะคะก่อน ถือว่าได้ผลค่ะใช่ค<อ>่ะคือมันออกก็เยอะกว่าปีก่อนนู้นนะครับใช่ค่ะแล้วแล้วเป็นใบอ่อนก็ไม่ล่วงปีนี้ไม่ต้องซื้อยาใบาอ่อนพ่นเลยอ้าวใช่ปกติจะต้องซื้อยาใบาอ่อนพ่นคือใบอ่อนเหมือนว,ว่าก็ไม่ร่วงเหมือน<ด>ว่าใช้มาต่อเนื่องอะค่ะตั้งแต่สะสมอาหารฟื้นฟูต้นมาเรื่อยๆเพราะว่าถ้าลูกค้าที่ใช้ประจำอย่างเงี้ยค่ะรัดใบอ่อนก็จะไม่ล่วง นี่ก็ถือว่าเป็นความที่เรียกว่ามหาศัศจรรย์มาตรงนี้หลายเรื่องตรงนี้ถูกไหมครับใช่เพรงัน้นต้องหมดยาไมอ่อนอีกสี่ห้าพันต่อครั้งเวลาพ่นใช่นี่พี่แมมถามจริงๆนี่เราใช้คู่หูอย่างเดียวหรือว่าเรามีอะไรองค์ประกอบอื่นด้วยมีคู่หูอย่างเดียวกับยาฆ่า,มาแมลงเราก็ซื้อตามร้านทั่วไปก็มีสองอย่างใช่ค่ะมันยุ่งยากไหมครับในการใช้คู่หูมหาศิจันท์ไม่มันประหยัดกว่าเยอะจากปกติเราต้องใช้แบบถังหนึ่งห้าหกตัวอะไรเงี้ย แต่อันนี้ไม่ต้องเออใช้แค่คู่นี้กับยาฆ่า,มาแมลงซึ่งยาฆ่า,มาแมลงมันจําเป็นเนาะเพราะมันบินมาจากสวนไหนก็ไม่รู้ถูกไหมครับใช่ค่ะส่วนส่วนพอต้นมาแข็งแรงแล้วยังไงเสียมันก็เ,เรื่องพวกโรคอะโรคพืชมันก็จะเรียกเบาบางลงถูกไหมครับค่่พี่แม่ครับแล้วก็ในส่วนของสวนเห็นบอกว่าสวนของคุณพ่อของน้องอะไรเห็นพี่แม่มีม,ม,มีมีน้องชายด้วยค่ขะของน้องชายน้องชายจะมีปัญหาก็คือว่า เป็นใบสนิมทุกปีเลยค่ะเป็นใบสนิมทุกปีเลยหนูแนะนําไม่ใช้เขาก็บอกว่าโม้หรือเปล่าเกินจริงหรือเปล่าเขาก็เลยเห็นส่วนนี้ได้ผลต้นฟื้นเขาก็เลยทดลองใช้ยาลาก็ไม่ใส่ผลสุดท้ายสรุปว่าใบสนิมหายค่ะอะไรฮะหายพอใจมากเขาบอกน้องชายเขาพูดอย่างนั้นจริงเหรอครับใช่ค่ะเขาบอกอยังไงกับพี่แม่ใช่เขาบอกว่าถ้าถ้าสวนพี่หาย เขาก็จะใช้ค so, yeah, right. so oh, ือเขาเห็นว่าฝั่งนี้หายเขาก็เลยใช้ตอนนี้ใช้แล้วใช่ค่ะเห็นว่าน้องชายเป็นคนเชื่อคนยากยากมากใครมาพูดอะไรมันก็ไม่เชื่อนะ่ครับใช่ค่ะเห็นบอกว่ามีมาหลายเจ้าแล้วบอกอะไแล้วก็ไม่ฟังไม่ไม่เชื่ออ๋อใช่ก็แปลว่าส่วนหนึ่งสําคัญก็คือว่าเมื่อเขาเห็นนะครับที่พี่อุ๋ยมาบอกพี่แหม่มบอกว่าทําแบบนี้แบบนี้แล้วเขาเริ่มเชื่อใช่ค่ะแต่คนที่ยังไม่เชื่ออีกคนหนึ่งใครครับพี่แหม่มครับ พอยังแต่ตอนนี้เร <|so|> ิ่มเปิดจะเปิดใจละคือแบบว่าก็บอกว่าเดี๋ยวเก็บผลไม้อ่ะเดี๋ยวจะลองใช้พอพอเห็นสวนอันเนี้ยคือดีไงเขาก็เลยจะใช้ใช่ค่ะพี่แม่ครับคาดการไหมว่า12ไร่ของเราเนี่ย300ต้นเนี่ยปีนี้เราจะได้สักกี่ตันยังไงเริ่มเริ่มเข้ามาทําแล้วเรามาฟื้นฟูมันเนี่ยก็คิดว่าก็น่าจะเพิ่มผลผลิตอีกหนึ่งเท่าตัวจากที่มองจากที่ว่าเราทํารับช่วงต่อจากปีแรก คือเราได้ปริมาณเท่านี้ครับแต่ละปีเนี้ยคือใช้ยาอันนี้ใช่รากใช้คู่นี้ใช่ไหมคะเพิ่มผลผลิตขึ้นมาจกรับช่วงมันได้บอกผมได้ไหมตอนนั้นได้กี่ตันตอนที่รับช่วงตอนนั้นได้แปดตันค่ะแปดตันนะเพราะมันจะตายหมดแล้วน้องชายบอกว่ามันดีขนาดไหนแล้วที่มันมีลูกให้อใช่ค่ะแล้วพอหลังตัดลูกปุ๊บคือโซมมากเลยเราก็เริ่มบำรุงแล้วใช่ค่ะนานรับบำรุงละใช่พี่แหม่มครับปีนี้ตามสายตาของพี่แหม่มที่มองมองแล้วเนี้ย เมื่อก่อนเราคิดว่า8ตันเป็นถั่วเฉลี่ยเพราะเราอายุ18ปีถูกไหมครับปีนี้ถ้าพี่มองว่าเออมันดูมีน้ําหนักละถูกไหมครับต้นมลูกผสมบูรณ์ขึ้นต้นมาสมบูรณ์ใบมาสมบูรณ์พี่แหม่มคิดว่าจาก8ตันเนี่ยปีนี้คาดการณ์ก็คา,าดได้ว่าสัก15ตันโอ้โหะเท่ากับคูณสองเนาะใช่สิบห้าตันหลังจากที่เรียกว่าเศร้าสลดใจกับการ <c oughs> ทําของผู้อื่นพี่แหม่มครับช่วยบอกพี่น้องเกษตรกร,กรทีเถอะครับว่า หลายท่านน่ะก็มีปัญหาแบบพี่แหม่มนี่แหละที่ว่าต้นมันโทมต้นมันจะตายพี่แหม่มช่วยบอกพี่น้องเกษตรกรนะครับว<อ>่ายังไงเกี่ยวกับคู่หูมิเศษจันครับเช่นรับก็คู่นี้นะคะก็จากที่ใช้มาก็ถือว่าดีมากค่ะเพราะว่าจากประสบการณ์ที่ใช้อย่างอื่นมาคือว่าจากหลุดสัญญาเช่ามาเนี่ยลองตัวอื่นมาก็คือมันไม่ได้ผลนะคะแต่ลองคู่หูชุดนี้แล้วแบบคือมันได้ผลมีใบมีลูกให้เห็นส่วนไหนที่แบบ ที่อยากจะลองเปิดใจใช้ก็ลองดูนะคะเพราะว่าที่นี่ใช้แล้วได้ผลจริงๆค่ะครับโอ้โหแี่เราจะผลจริงๆจริงๆค่ะตอนนี้ตอนนี้ไม่ได้เรียกว่าคู่หูนะคะครับเขามีชื่อเรียกยาเราใหม่ว่ายาวิเศษค่ะโอ้ยนี่ถึงขั้นเปลี่ยนเป็นยาวิเศษเลยนะจริงผมว่าแหมพูดแล้วมันเหมือนกับไอ้ผมก็ตื่นเต้นนะ ว่าชื่อเก่ามันก็มหัศจรรย์แล้วยังมาใช้ชื่อที่เพิ่มเติมไปว่าวิเศษอีกด้วยเนี่ยก็ก็น้องชายบอกว่าต่น้อาวิเศษมาร้องหน่อยสิแต่น้องชายเรียกอีกอย่างหนึ่งว่ายาเทวดาอ๋อเหรอครับโอ้โหนี่มหัศจรรย์วิเศษเทวดามันรวมกันเลยก็ถือว่าไม่ธรรมดาต้นทุนที่พี่แหม่มเคยใช้ในอดีตอ่ะที่เคยใช้ในอดีตนะเกี่ยวกับเรื่องของอาหารพืชเกี่ยวกับเรื่องของเคมีพืชเนี่ย ในแต่ละปีที่ผ่านมาที่ตอนที่เราทํายังไม่ให้เขาเช่านะเราใช้ต้นทุนเป็นยังไงครับก็เยอะอยู่ค่ะเป็นเป็นแสนนะเป็นแสนใช่ค่ะหลังจากที่ผ่านมาปีที่ผ่านมาที่ปีเนี้ยที่เริ่มต้นนั้นใช้แต่มิถุน,นามาจนถึงปัจจุบันเนี้ยจะเก็บผลผลิตแล้วเนี่ยพี่แมหม่คิดว่ามันลดจากเขาเดิมลนะไปเยอะไหมครับก็ช่วยได้เยอะเหมือนกันนะเยอะอยู่เมื่อก่อนเราใช้ปีละเท่าไหร่ครับประมาณก็ปีครั้งแรกเลยที่ลงทุนก็ปีละแสนแสนกว่า ใช่ตอนนี้เหลือแสนเท่าที่คิดน่ะก็คือว่ารวมปุ๋ยด้วยแล้วรวมปุ๋ยด้วยรวมปุ๋ยรวมยาฆ่าแมลงด้วยแล้วแสนกว่าเท่าไหร่ครับตอนนั้นตอนนั้นอยู่เกือบแสนห้าหรือแสนห้าประมาณนั้นประมาณแสนห้าปัจจุบันลดลงมาเท่าไหร่ครับตอนนี้เหลือประมาณแสนนึงก็หมายความว่ามาโซมากเนาะใช่โซมากค่ะมันก็ต้องใช้อัดเข้าไปคือว่าพ่นพ่นบ่อยพ่นทีหน่อยทั้งโคนทั้งต้นทั้งใบคือพ่น ตัวนี้ตลอดเลยอ่ะก็เลยเปลืองหน่อยเปลืองหน่อยคำว่าเปลืองก็คือต้องใช้อย่างต่อเนื่องถูกไหมครับใช่พี่แมทนที่ใช้มาต่อเนื่องตลอดเวลาลไม่ได้เว้นวักนานนะไ,ไม่เว้นเลยไม่ไม่เคยเว้นเลยไม่เคยเว้นเลยใช่ก็คือถ้าสมมุติว่าเรากําหนดอ่าสิบสองวันพ่นก็จะใช้ตลอดเลยครับใช่มียาตัวอื่นก็แค่ยาฆ่าแมลงปลเข้ามายเดียวใช่ค่ะโอ้โหนี่ก็ถือว่าทําคนเดียวเนาะได้ขนาดนี้แล้วบางทีไม่อ่อนล้าไม่ได้ด้วยเพราะมันมีลิมิตของการพ่นอยู่ ในฐานะของพี่อุ๋ยครับมุมมองของพี่อุ๋ยต่อสวนของพี่แหม่มเป็นไงครับถือว่าได้ผลเกินคาดค่ะเพราะว่าจากจากที่แบบว่าจะโค่นแล้วอะแล้วกลับมาฟื้นแล้วพี่แหม่มยังมีลูกถือว่าคุ้มค่ามากค่ะพี่อุ๋ยครับมีอะไรจะบอกเรื่องของการลดต้นทุนที่จะมีในอนาคตต่อไปถ้าพี่แหม่มใช้อย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอครับตอนนี้ เขาก็ได้เข้าระบบแล้วค่ะแล้วก็ซื้อใช้ต่อเนื่องก็คือว่าได้ลดต้นทุนอยู่แล้วค่ะถือว่าใช้ในราคาที่ถูกค่ะเลยครับนั่นแหละครับพี่น้องเกษตรกรครับเมื่อท่านใช้แล้วใช้จริงใช้ดีใช้ชอบและต้องบอกต่อนะครับพี่แหม่มก็ได้บอกต่อไปแล้วว่าใช้เถอะนะครับแล้วก็ท่านทั้งหลายก็จะมีความสุขกับการใช้วันนี้ก็ถือว่าพี่น้องเกษตรกรครับจากต้นที่จะตายหัวใจจะวายให้ได้ S <S <S จากการให้เขาเช่าแล้วเขาเช่าทําปู้ยี่ปู้ยํากับสวนของท่านแล้ววันนี้พี่แม่มได้เล็งเห็นว่าวิธีการฟื้นฟูและกลับมาได้ผลผลิตเต็มเม็ดเต็มหน่วยเป็นสองเท่าเป็นอย่างรายอีนั้นก็เห็นแล้วว่าคู่พระจารย์นั้นท่านบอกว่านี่คือยาวิเศษและนี่คือยาเทวดาตามที่ท่านว่ามาวันนี้ผมมิสเตอร์เกษตรย่งยืนพร้อมทั้งสองท่านขออนุญาตลาทุกท่านไปก่อนโอกาสหน้าเราจะไปดูว่าท่านนั้นใช้แล้วฟื้นฟูได้จริง ชอบบอกต่อวันนี้ผมมิเตอร์เกษตรและทั้ง3ท่านลาไปก่อนครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะโว้ <World S 2> พันยิงกเงกษตรใช้แลดีแใช้แล,ล,ลรวยช่วยปลดนี่ย้